สวัสดีปีใหม่ค่ะ 2564 สำหรับคนเกิดวันพุธทุกคนที่ติดตามช่องดาวอาทิตย์นะคะ แม่หมอก็ขอฝากคำอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ 2564 นี้ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง และจิตใจที่เข้มแข็ง ตลอดปีนี้นะคะ และที่สำคัญ ขอให้พวกคุณจงพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่ว่าจะดีจะร้ายจะสุขจะทุกข์ ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจนะคะ ว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุ ซึ่งเรากำหนดได้นะคะ ขอให้ทุกคนใช้วันเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการทำเหตุดี เพื่อผลดีตลอดปี 2564 นี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ ต้นสัปดาห์นี้ คนเกิดวันพุธคุณได้ไพ่ The Tower ไพ่หอคอยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อไพ่นี้ปรากฏขึ้น การดูดวง จะดีจะร้ายเป็นการบอกเหตุ ซึ่งเราสามารถระมัดระวังได้ค่ะ หน้าไพ่นี้ ถ้าด้านอารมณ์ให้ระวังความโกรธแบบรุนแรงนะคะสำหรับคนวันพุธ ความโกรธรุนแรงที่ควบคุมไม่อยู่ มีผลร้ายแน่นอนนะคะ ถ้าไม่อดทน และอีกสภาวะที่ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดหรือว่าเกี่ยวกับการตัดสินใจ โดยใช้จิตสำนึกของเราแบบฉับพลันนะคะ ให้เด็ดขาด ที่ต้องเลือกว่าเราจะก้าวต่อไป แต่เราอาจต้องทิ้งบางสิ่ง คุณจะเป็นคนตัดสินใจในวินาทีนั้นนะคะ มาฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์ค่ะ เรื่องสุขภาพก่อนเลย ตลอดปีนี้แม่หมอจะแจ้งเรื่องสุขภาพของทุกคนที่เกิดวันพุธและทุกวันเกิดนะคะ คุณอาจมีโรคภัยเกิดกับเราแบบกระทันหัน หรือมีอุบัติเหตุขอให้คุณระมัดระวังนะคะ หรืออาจมีการผ่าตัดด่วนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบางทีก็ไม่เกิดเลยนะคะ มันเป็นการบอก บางคนก็อาจจะเกิดการตกใจอย่างนี้ค่ะ มีเรื่องด่วน มีข่าวร้ายนะคะ แก้เคล็ด คุณอาจไปทำบุญบริจาคโลหิต หรือบริจาคโลงศพ หรือการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมสิ่งของที่แตกที่พังก็ได้นะคะ เป็นการแก้เคล็ด มาเรื่องการงานค่ะ ต้นสัปดาห์ แล้วก็ต้นเดือนมกรานะคะ อาจมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิด ขอให้คุณเตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจแต่อย่าตระหนกนะคะ หรือมีเหตุ ทะเลาะ เกิดการทะเลาะ หรือการติดต่อมีปัญหาติดขัด อันเกิดจากอารมณ์คุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะคะ อารมณ์ร้อนใจร้อน ขอให้คุณระงับ อารมณ์ใจเย็นๆนะคะ ลักษณะงานที่ให้ผลดีเกี่ยวกับไพ่ตัวนี้นะคะ จะเป็นงานทหารตำรวจ ช่างซ่อม ศัลยแพทย์ วิศวกร ประกันภัยต่างๆ และอาชีพเสี่ยงภัยค่ะ ไม่ได้หมายถึงสิ่งร้ายๆทุกอย่างนะคะ มาการเงินค่ะ คุณได้เสียเงินแน่นอนค่ะ รายจ่ายเกินงบ หรือมีข้าวของพัง ระวังมีเหตุ ทางการเงิน แบบต้องเป็นหนี้ หรือมีคดีต้องชดใช้ประมาณนี้ค่ะ หาเงินได้ยากช่วงนี้ จะมีแต่รายจ่ายที่เราไม่คาดคิด ให้ระวังการกระทำคำพูดใจเย็นๆนะคะ ปัญหาทุกอย่างก็จะเบาลง มาความรักคนวันพุธค่ะ ให้ระวังคำพูด การกระทำที่รุนแรงกับคนรัก กับคนใกล้ตัวใกล้ชิดในช่วงนี้นะคะ เพราะจะเกิดอุปสรรคทันที ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างเลยนะคะ คนครองเรือน อาจมีเหตุห่างกันชั่วคราว ซึ่งเป็นการดีค่ะ เป็นการแก้เคล็ดก็ว่าได้ ถ้าอยู่ด้วยกันคุณอาจมีปัญหาทะเลาะกัน เพราะช่วงนี้อารมณ์ร้อน แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ เมื่อฟังแม่หมอแล้วก็ขอให้ ตั้งใจค่ะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ภายใน7วันนี้เท่านั้น แล้วคุณก็จะผ่านทุกอย่างด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าถูกใจและชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อแม่หมอจะได้ มาทำคลิปบอกดวงให้ทุกคนใน สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่